สวัสดีค่ะเราก็มาต่อ อี พี ที่สองกันเลยนะคะเรารู้สึกว่าเราชอบ อี พี แรกๆมากเลยอะยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกแบบได้ซึมซับหลังจากที่เราดูซีรีส์เราก็ไม่ได้กลับไปอ่านแบบตอนเก่าๆเลยแต่รู้สึกว่าเออสนุกดีนะเราจะได้รู้ว่าคุณเซิ่งคิดยังไงเออเขาชอบฮวาหยงหรือเขารู้สึกกับฮวาหยงยังไงอยากให้ทุกคนอะกลับมาฟังสนุกจริงๆนะคะอยากให้คนมาฟังในเวอร์ชันนิยายดูบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไป spoil กันได้เลยค่ะและเราก็จะตัดไปวันถัดไปเลย หลังจากวันนั้นคุณเซิงก็ไม่คิดว่าเขาจะได้เจอฮวายงเร็วขนาดนี้เพราะวันที่เขาไปโรงพยาบาลเหอชือที่ไปเยี่ยมพ่อเขาก็เจอกับฮวายงและก็เจอกันที่ลิฟต์นะคะตอนนั้นเขากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปเยี่ยมพ่อตอนที่เขาอยู่ในลิฟต์เขาก็ได้ยินฮวายงคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกฮวายงว่าเงินสองแสนที่คุณเพิ่งจ่ายไปยังไม่พอนะครับอย่างเราก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าอีกหกแสนไม่อย่างนั้นเตียงหมายเลขคุณหมอก็ชะงักไปนิดนึงแล้วก็พูดต่อว่าไม่เช่นนั้นก็ต้องเลื่อนการผ่าตัดของน้องสาวคุณออกไป คำพูดของคุณหมอก็ทำให้สีหน้าของวายงอะซีดลงไปเลยแล้ววายงก็ตอบไปว่าพอจะทำการผ่าตัดไปก่อนได้ไหมครับและผมค่อยจะหาเงินมาให้ทีหลังผมขอรับรองจะพยายามหาให้ครบโดยเร็วที่สุดแต่คุณหมอก็ยังมีสีหน้าอิดออดนะคะแล้วก็ปฏิเสธไปว่าขอโทษจริงๆครับผมเห็นใจคุณมากแต่กฎของโรงพยาบาลไม่สามารถละเว้นได้ผมคงช่วยอะไรคุณไม่ได้มากกว่านี้ขออภัยจริงๆครับและหางตาของเซิงเซาโยก็เห็นว่าฮวายงกำลังก้มหน้าท่าทางดูเหมือนกำลังจะร้องไห้และเขาก็คิดในใจว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางกันหรอหน้าตาดีขนาดนั้นทำไมยังหาเงินแค่นี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าสนิทกับสุนมหลางขนาดนั้นทำไมไม่ขอเงินสุนมหลางล่ะหรือไม่ก็ไปขโมยนาฬิกาสุนมหลางมาสักอันนึงแค่นาฬิกาอันเดียวก็สามารถจ่ายค่ารักษาโรงพยาบาลได้ตลอดทั้งการผ่าตัดแล้วค่ารักษาโรงพยาบาลแค่ไม่กี่แสนทำไมยังหาไม่ได้แต่เขาก็ไม่ได้สนใจหรือพูดอะไรกับฮวายงพอลิฟต์เปิดถึงชั้นของเขาก็ลงออกไปเลยแต่ในใจก็ยังคิดถึงเรื่องของฮวายงอยู่และเขาก็เข้าไปเยี่ยมพ่อและครั้งแรกที่เขาเห็นพ่อเนี่ยหลายๆเรื่องมันก็ประเดประดังเข้ามาเขาไม่เคยเห็นใครที่ดูแก่ขนาดนี้ไม่เคยเห็นใครที่ดูใกล้ตายขนาดนี้แต่เขาก็มีท่าทีเฉยเหมือนกับพ่อตัวเองมากและตอนที่หมอกำลังอธิบายอาการของพ่อเขาว่าเป็นยังไงยังไงอาการทรุดยังไงอาจจะอยู่ต่อได้อย่างงู้นอย่างนี้เขาก็มีท่าทีนิ่งๆเหมือนฟังประชุมเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้มีท่าทีตกใจหรือว่าเสียใจอะไรเลยเขาก็รู้แหละว่ามันต้องมีวันนี้เพราะเขาเป็นมะเร็งต่อมฟีโรโมนนะคะแล้วมันก็เป็นเรื่องยากที่จะรักษาเขาก็ไม่ได้มีท่าทีสนใจอะไรนะคะเพราะเขาก็คิดย้อนไปก่อนที่พ่อเขาจะล้มป่วยตอนที่นอนโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ยพ่อเขาก็ได้พูดกับเขาเรื่องนึงก็คือเรื่องที่จะให้คุณเซิ่งเนี่ยเข้ามาดูแลธุรกิจทั้งหมดของครอบครัวจะให้เป็นทายาทรุ่นต่อไปคุณเซิ่งเป็นคนที่พ่อเขาปลุกปั้นแล้วก็เลี้ยงดูอย่างเข้มงวดเพื่อจะให้เป็นประธานและให้เป็นผู้สืบทอดแต่สำหรับเขาจะต้องมาแบกรับหน้าที่เป็นทายาทรุ่นต่อไปซึ่งเขาไม่เคยอยากได้เลยสิ่งที่เขาอยากได้คือการเลี้ยงดูอย่างดีปฏิบัติกับเขาเหมือนน้องๆบ้างไม่ใช่เข้มงวดกับเขาและสร้างบาดแผลในใจของเขา ซึ่งคุณพ่อก็ไม่เคยรู้เลยว่าการที่เขาทำแบบเนี้ยจะทำให้ลูกเขาเกลียดเขา และเขายังถามคุณเซิงอีกนะว่าลูกเกลียดพ่อขนาดนั้นเลยหรอ แต่คุณเซิงก็ไม่ได้ตอบไปนะคะ เพราะเขาก็ไม่เคยมองพ่อเปลี่ยนไปเลย และเราจะตัดไปหลังจากที่เขาคุยกับพ่อเสร็จ และเขาก็ได้เจอกับฮวายงอี เขาก็ได้เจอกับฮวายงตอนที่ลิฟต์เปิดออกชั้นของเด็ก และฮวายงก็ชะงักทุกครั้งที่เจอเขา ครั้งนี้ก็ชะงักเหมือนกัน เขาก็แปลกใจว่าจะตกใจอะไรขนาดนั้น และก็ไม่กล้าเข้ามาในลิฟต์นะคะ เขาก็เลยพูดไปเลยว่าจะยืนอยู่ทำไม ทำไมไม่เข้ามา ฮวายงก็ทำท่าทีหวาดกลัว แต่ก็เดินเข้ามาในลิฟต์ ระหว่างอยู่ในลิฟต์เนี่ยเขาก็รู้สึกหงุดหงิดมาก เขาก็อารมณ์เสียมาหลายอย่างนะ ทุกครั้งที่เขาเจอกับฮวายงอะอารมณ์เขามักจะไม่ค่อยดี และสถานการณ์มันก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่ ท่าทีของเขามันดูแปลกไป ปกติแล้วเขาจะพยายามปกปิดตัวตน จะพยายามทำตัวเย็นชา เยือกเย็น ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ทุกครั้งที่เขาอยู่กับฮวายงอะเขาจะไม่สามารถปกปิดนิสัยแย่ๆของตัวเองได้ เขามักจะแสดงท่าทีแย่ๆใส่ฮวายงและคำพูดแย่ๆ สถานการณ์มาดูอึดอัด คุณเซิงก็เลยพูดไปว่าบังเอิญดีนะ เขาก็พูดประชดประชัน เขาคิดว่าอืมจะบังเอิญเลยขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะได้เจอฮวายงเร็วขนาดนี้ แต่ฮวายงก็ตอบไปว่าใช่ครับบังเอิญจริงๆ และสถานการณ์ก็เงียบ คุณเซิงถึงแม้จะดูท่าทีเย็นชาไม่สนใจฮวายง แต่หางตาเขาก็ยังมองฮวายงอยู่ตลอด ตอนนี้ฮวายงมีสีหน้าเศร้าๆ เอาแต่ก้มหน้ามองเท้าตัวเอง แล้วก็เงียบไป สักพักหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ผมได้ยินมาว่าคุณพ่อคุณเซิงกำลังรักษาตัวโรงพยาบาลเลยครับ ฮวายงก็ถามไปเพื่อทำลายบรรยากาศแย่ๆแบบนี้นะคะ แต่สีหน้าของคุณเซิงก็เปลี่ยนไป แววตาดูเย็นชา และก็ส่งสายตามาว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนาย ท่าทีดูอารมณ์เสียมาก ฮวายงก็ได้แต่ชนะกับสายตาแบบนั้นนะคะ เขาก็ตกใจไม่รู้ว่าตัวเองไปทำอะไรผิด และก็ดูว่าท่าทางมันจะไม่ดี ดูคุณเซิงจะโกรธนะ เขาก็เลยพูดไปว่าผมแค่ถามเป็นงานเองครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไร ขอโทษด้วยถ้าทำให้คุณรู้สึกไม่ดีส่วนเศร้าอยู่พอได้ยินอย่างนั้น เขาก็กอดอกและถามไปว่ารู้สึกไม่ดี ทำไมฉันต้องรู้สึกไม่ดีด้วย คนที่ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาไม่ใช่ฉันเสียหน่อย เขาก็หลุดพูดออกมานะคะ ตอนนี้เขารู้สึกไม่สามารถควบคุมคำพูดของตัวเองได้เลย เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ ฮวาหยงพอได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจเลย ไม่คิดว่าคุณเซิงจะพูดแบบนี้นะคะ เขาก็ได้ชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร คุณเซิงพอเห็นท่าทางอย่างนั้นก็เลยถามไปว่าฉันพูดผิดตรงไหน คือเขาแทบจะห้ามปากตัวเองไม่ได้ ตอนนั้นก็รู้สึกผิดแหละ แต่ทำไมไม่รู้เขาถึงอยากสาดคำพูดแบบนี้ใส่ฮวาหยงไปได้ยังไง ฮวาหยงพอได้ยินงั้นก็มีสีหน้าผิดหวัง ไม่คิดว่าคุณเซิงจะพูดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอบไปว่าคุณพูดถูก แต่ไม่คิดว่าคำพูดไร้มารยาทแบบนี้จะหลุดออกมาจากปากคุณเซิงได้จริงๆ น้ำเสียงดูเย็นชามาก คุณเซิงไม่เคยคิดเลยว่าฮวาหยงที่ดูอ่อนแอ จะมีเสียงที่แข็งแล้วตอบมาด้วยคำพูดเจ็บแสบแบบนี้ ไม่เคยคิดว่าฮวาหยงจะเย็นชาได้ขนาดนี้ ถึงแม้เขาจะรู้สึกผิด ถึงแม้เขาจะรู้สึกไม่ดี แต่เขาก็ยังสาดคำไม่ดีต่อไปอีกว่า ต่อให้ไม่มีมารยาทก็ดีกว่าโอเมก้าที่จนโง่และก็ไร้ศักดิ์ศรีอย่างนาย พอฮวายงได้ยินคำว่าจนไร้ศักดิ์ศรีแบบเนี้ยเขารู้สึกเสียใจมากที่คุณเซิงพูดแบบนี้ฮวายงก็ได้แต่มองคุณเซิงแบบสายตาแบบผิดหวังมาก แต่คุณเซิงก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็ยังพูดต่อว่าดูเหมือนว่าสวัสดิการของเฮดเอ็ดกรุ๊ปจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นถึงเลขาส่วนตัวของเซินวหลาง เช้าก็ไปทำงานออฟฟิศ กลางวันก็อยู่ห้องกับเจ้านาย กลางคืนก็ยังออกไปขับขายเหล้าอีก ทำงานหนักขนาดนี้ยังหาเงินหกแสนไม่ได้ เซินวหลางเนี่ยขี้เหนียวจริงๆเลยนะ ก็ยังไม่มีท่าทีสลดก็ยังสาดคำพูดทิ่มแทงฮวายงไปอีก ฮวายงเขาเสียใจมาก แต่เขารู้สึกเจ็บมาก ทำไมต้องมาพูดจาแบบนี้กับเขาด้วย เขาเลยตอบไปว่า คุณเซิง ผมไม่รู้ว่าคุณไปโดนอะไรมาจนอารมณ์เสียขนาดนี้ ถ้าการพูดจาเสียดแทงผมทำให้คุณลืมความเจ็บปวดของตัวเองได้บ้าง ผมก็ไม่ถือครับ ถ้าคุณจะให้ผมเป็นที่ระบายอารมณ์ และเสียงลิฟต์ก็เปิดขึ้นนะคะ ตอนที่ฮวายงพูดจบก็เดินออกไปเลย ไม่หันมามองเขาแม้แต่นิดเดียว ฮวายงเย็นชาแบบนี้กับเขาได้ยังไง และพูดแบบนี้กับเขาได้ยังไง เขาไม่คิดเลยว่าคนที่ดูท่าทางบอบบาง ดูน่าสงสารอะไม่ยอมอ่อนให้เขา แถมยังปากร้ายใช้ได้เลยนะเนี่ย เขาก็คิดไปอย่างนั้นนะคะ คุณเซิ่งปากร้ายมาก เราไม่คิดว่าคุณเซิ่งจะพูดจาแย่ๆแบบนี้ใส่ฮวายง ฮวายงเขาไม่ผิดอะไรเลยนะ เขาแค่พูดในสถานการณ์ที่มันแย่ไง พูดในตอนที่คุณเซิ่งกำลังอารมณ์ไม่ดี แต่คุณเซิ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดจาแบบนี้กับฮวายง ไม่ว่าฮวายงเขาจะวางแผนอะไรเยอะแยะ แต่การพูดแบบนี้มันแบบนิสัยไม่ดีเลยอะ <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฮวายงด้วยนะคะ ใครจะทีมคุณเซิ่งก็ตาม แต่เราทีมฮวายง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเราจะตัดไปฝั่งเกาทูบ้างนะคะ ตอนนี้เกาทูอยู่ที่โรงพยาบาล เขากำลังเครียดอยู่กับเรื่องการจ่ายค่ารักษาโรงพยาบาลน้อง เพราะว่าเงินค่าผ่าตัดมันหลายแสนมาก เขาก็เครียดไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหน เงินเดือนเขาก็ไม่ได้น้อย แต่ค่าใช้จ่ายภาระเขาเยอะมาก คนอื่นถ้ามองมาคงคิดว่าเขาคงจะรวยแล้วแหละ ได้ทำงานเงินเดือนเยอะขนาดนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ การที่ต้องเลี้ยงน้องที่ป่วย แล้วก็ต้องอยู่โรงพยาบาลตลอด ส่วนพ่อเนี่ยไม่เลี้ยงเขาไม่พอ ยังมาคอยผ่านเงินเขาอีก ให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเขาเลยไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่ารักษาโรงพยาบาล เขาก็คิดอยู่กับตัวเองว่าจะเอายังไงดี เขาจะหาเงินจากไหน ถ้าเขาไม่จ่ายเงินน้องเขาคงไม่ได้ผ่าตัด คุณหมอคงไม่ยอมแน่ เขาก็คิดว่าเขาจะไปพูดกับคุณหมอ ขณะที่เขากำลังนั่งคิดเรื่องค่าผ่าตัดอยู่ สักพักหมอจากของใครก็เรียกเขาไปคุย พอเจอหน้าหมอเขาก็รีบบอกกับหมอไปว่าจะรีบหาเงินมาจ่ายให้ครบนะครับ แต่คุณหมอก็ตอบกลับมาว่าค่ารักษาคนไข้ได้รับการชำระเรียบร้อยแล้วครับเขาก็อึ้ง ฮะ เขายังไม่จ่ายเลย เขาก็นิ่งไปด้วยความสงสัย พอหมอพูดจบหมอก็เดินออกไป เขาก็รีบไปแผนกการเงินทันทีเลย พอมาถึงเขาก็ถามเรื่องค่าใช้จ่ายน้อง และพยาบาลก็ตอบมาว่า ใช่ค่ะ มีคนจ่ายแทนให้น้องสาวคุณครบทุกหยวนแล้ว เขาก็นิ่งไปเลย จะเป็นไปได้ไหมคนที่จ่ายจะเข้าใจผิดเรื่องเลขเตียงก็ได้ ช่วยดูให้หน่อย พนักงานการเงินเขาจำได้แม่น เขาไม่มีทางผิดแน่ๆ เขาเป็นคนรับเงินมาเอง และให้ฝั่งนั้นตรวจชื่อเรียบร้อยแล้ว ไม่ผิดแน่นอน พนักงานก็ตอบไปว่าไม่มีทางค่ะ เขาจำได้ดี น้องสาวคุณพักอยู่ห้องพิเศษสำหรับพนักงาน เอช เอส Group เขาจำได้ คนที่ไม่จ่ายตังค์อ่ะเป็น Alpha Class S หน้าตาหล่อเหลาเลย เขาก็พยายามยืนยันกับคนจ่ายเงินหลายรอบมากว่าใช่เลขเตียงนี้ไหมเลขนี้ไหม แต่ฝั่งนั้นก็ยืนยัน พอเกาถูได้ยินอย่างนั้นเขาก็นึกว่าอัลฟาคาร์ดเอสหรือว่าจะเป็นสุนวันหลาง เขาได้ถามไปว่าเขาขอดูข้อมูลได้ไหม เขาอยากรู้ว่าคนนั้นเป็นใคร เขาจะติดต่อกลับไปขอบคุณ เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นสุนวันหลางจริงๆหรือเปล่า พยาบาลมีชื่อแต่เขาไม่สามารถให้ได้ ฝั่งนั้นไม่ได้ให้ช่องทางติดต่อไว้ แต่มีชื่อบัญชีการจ่ายตังค์ แต่เขาให้ไม่ได้ มันเป็นความลับ เกาถูก็ฟังแล้วก็เงียบไป เขาคิดเลยว่าเป็นสุนวันหลางแน่นอน เพราะว่าชีวิตนี้เขาไม่เคยรู้จักอัลฟาคาร์ดเอสนอกจากสุนวันหลางนะคะ เขาก็เดินออกมาด้วยความสับสน และเราจะตัดไปฝั่งคุณเซิงเซาอยู่บ้าง วันนี้คุณเซิงเขาไปเที่ยวคลับกับเพื่อนคนเดิมนะคะ ชื่อว่าหลี่ปอฉวน คนนี้เป็นนักท่องราตรีตัวยงเลย เพื่อนๆในห้องก็แปลกใจว่าทำไมเซินเซาอยู่ถึงรับเบอร์แปลก พอหลี่ปอฉวนเขาเห็นโทรศัพท์ของเซินเซาอยู่ดังขึ้น เขาก็เลยชะเง้อหน้าไปดู แต่พบว่ามันเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เมมไว้ ปกติเซินเซาอยู่เขาไม่รับเบอร์แปลกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยรับโทรศัพท์เวลาอยู่กับเพื่อนด้วย เขาก็แปลกใจว่าเซินเซาอยู่กดรับทันทีเลย เขาก็เลยพยายามจะเสือกถามว่าใครโทรมาน่ะ แต่คุณเซิงเขาเบี่ยงตัวไม่ให้ดูนะคะหลี่ปอชวนเลยไม่สนใจก็หันมาดื่มเหล้าของตัวเองไป ก็สังเกตเซินเซาอยู่ตลอดว่าเซินเซาอยู่คุยกับใครมีสีหน้ายังไง แต่เหมือนเขาจะได้รับสายตาพิฆาตมาจากเซินเซาอยู่เขาก็เลยเลิกสนใจสำหรับหลี่ปอชวนแล้ววันนี้เซินเซาอยู่แปลกไป ไม่ค่อยพาใครมาเที่ยวคลับ ปกติมาก็มาแค่คนเดียว และเวลาเขาจะเรียกเด็กให้เซิงก็ไม่เอา แต่วันนี้เขาแปลกใจว่าคุณเซิงเนี่ยพาโอเมก้าสาวสวยมา และหุ่นเนี่ยเสียใช้ได้เลยหลี่ปอชวนเขาก็มองด้วยความหลงใหล ปกติแล้วคนนี้เขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ และเขาจะคอยมองคู่ควรของคุณเซิงทุกคน อยากรู้ว่าแต่ละรอบเซิงเซาหยูจะมีรสนิยมเปลี่ยนไปบ้างไหม เพราะเซิงเซาหยูเป็นคนที่มั่นคงเรื่องรสนิยมทางเพศมาก จะมีแต่คนเดิมๆ และกลิ่นก็เป็นกลิ่นเดิมๆ เป็นคนชอบโอเมก้ากลิ่นผลไม้ พอครั้งนี้มาก็มีอะไรแปลกหลายอย่างมาก ตั้งแต่พาโอเมก้าสาวสวยมา รวมถึงคนนี้ยังมีกลิ่นแปลกอีกและการที่อัลฟาไปดมกลิ่นโอเมก้าโดยไม่ได้รับอนุญาต มันเป็นการเสียมารยาทนะคะ มันเป็นการลวนลามอย่างหนึ่งเลยในโลกของเขา แต่หลี่ปอชวนเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้ว และตอนที่เซินเซาโยมาเขาก็แซวไปแล้วครั้งหนึ่งว่าในที่สุดเพื่อนก็พาคนมาด้วยสักที ช่วงที่ผ่านมาก็แต่มาคนเดียวทุกครั้ง ไม่ยอมพาใครมาและก็ไม่ยอมกลับไปกับใครเลย เขาก็เป็นห่วงนะว่าค่ำคืนที่แสนยาวนานเซินเซาโยจะอยู่ยังไงแต่คุณเซิงเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรอยู่แล้ว ปกติเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อน และคนที่พูดมากที่สุดก็คือหลี่ปอชวนกับเฉินเจ๋อนะคะ สองคนนี้เขาจะชอบพูดจาแบบนี้อยู่แล้ว คุณเซิงก็เลยไม่ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้ตอบไปนะคะ แล้วเขาก็หันไปหาโอเมก้าที่มากับเซินเซาโยถามว่าชื่ออะไร โอเมก้าคนนั้นก็ตอบว่าชื่อซูชิงค่ะ ก็คุยกับหลี่ปอชวนป๋อเลย หลังจากที่ได้รู้ประวัติคร่าวๆของซูชิงแล้ว หลี่ปอชวนเลยหันไปบอกว่าเซินเซาโยวันนี้นายเปลี่ยนไปนะ ไม่ใช่แค่รับสายเบอร์แปลก แต่ก็ยังมีรสนิยมที่เปลี่ยนไปอีก ปกติแล้วนายชอบแต่กลิ่นผลไม้ไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้เป็นกลิ่นดอกไม้ล่ะ คุณเซิงก็ไม่ได้ตอบเลยนะคะ แค่ยิ้มมุมปาก แล้วหลี่ปอชวนยังพูดต่อว่า เมื่อก่อนฉันแนะนำตั้งหลายรอบ นายก็บอกแค่ว่านายชอบกินผลไม้ ทำเป็นไม่สนใจ แล้วทำไมครั้งนี้เปลี่ยนเป็นดอกไม้แล้วล่ะ คุณเซิงก็ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ให้หลี่ปอชวนไป แล้วก็ตอบไปว่า อืม กลิ่นผลไม้ก็ไม่เลวนะ และนั่นทำให้หลี่ปอชวนงง นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ปกติเพื่อนเขาไม่เป็นอย่างนี้ ทำไมวันนี้ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ โทรศัพท์สายนั้นมันทำอะไรเพื่อนเขา ทำไมเพื่อนเขาถึงเปลี่ยนไปแค่คุยโทรศัพท์ปุ๊บนิสัยก็เปลี่ยนแถมวันนี้มีความแปลกและแถมวันนี้มีอะไรแปลกๆหลายอย่างมากปกติแล้วเซิงเซาโหยเขาไม่ค่อยคุยไม่ค่อยตอบโต้จะมีแค่ยิ้มตอบแล้วก็หัวเราะไปกับบทสนทนาไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกับเขาและยิ่งเป็นการต่อมุกตบมุกเนี่ยมันไม่มีเลยแต่ครั้งนี้เซาโหยไม่ด่าเขาแถมยังตบมุกกับเขาด้วยยิ่งทำให้เขาช็อกไปเลยและเราจะตัดไปฝั่งคุณเซิงบ้างสายนั้นที่หมายถึงก็เป็นฮวายงเองนะคะซึ่งตอนแรกฮวายงอะโทรมาแล้วแต่คุณเซิงไม่รับเพราะเห็นว่าเป็นเบอร์แปลกเขาคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่าคุณเซิงก็ไม่รับแน่นอนมันไม่เกินคาดที่เขาวางไว้แต่เขาก็นั่งคิดกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีคือมันต้องเป็นไปตามแผนไงถ้าจะอยู่แค่นั้นมันก็ไม่ใช่เขาก็คิดหาวิธีก็เลยตัดสินใจส่งข้อความไปบอกจุดประสงค์การโทรครั้งนี้ไปตอนเขาพิมพ์ไปเขาก็แนะนำตัวว่าเขาฮวายงเองนะคุณเซิงก็อ่านข้อความนะคะแล้วฮวายงก็เลยตัดสินใจโทรไปอีกรอบนึงรอบนี้คุณเซิงรับทันทีเลยคุณเซิงก็รับแต่ไม่ได้พูดอะไรฮวายงตอนอยู่ในสายเขาก็รับรู้เลยว่าตอนนี้คุณเซิงอยู่ไหนเพราะมันมีทั้งเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงแล้วก็เสียงเพลงดังๆและเขาคิดว่ามันไม่เหมาะกับการคุยเรื่องงานเขาก็ลังเลอยู่ก็เลยถามคุณเซิงไปว่าถ้าคุณเซิงไม่สะดวกเดี๋ยวผมโทรกลับไปใหม่ก็ได้ครับแต่คุณเซิงก็ตอบมาเสียงนิ่งๆว่าสะดวกมีอะไรก็พูดมาเลยฮวายงก็เงียบไปสักพักหนึ่งคุณเซิงคิดว่าฝั่งนั้นจะคิดอะไรอยู่และเขาก็ได้ยินเสียงลมหายใจของฮวายงและเขาก็ได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆของฮวายงเขาก็รู้สึกเจ็บแป๊บในอกเลยฮวายงถอนหายใจหรอแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรรอให้ฮวายงพูดมาคุณเซิงคิดว่ารอให้เจ้าดอกกล้วยไม้เนี่ยติดหนี้บุญคุณเขาก่อนยอมก้าวเข้ามาหาเขาเองและสักพักหนึ่งฮวายงก็เรียกชื่อคุณเซิงน้ำเสียงอ่อนนุ่มแตกต่างจากตอนที่ด่าเขาเมื่อวานตอนที่อยู่ลิฟต์เลยและฮวายงก็พูดต่อว่าเออคุณคือคนที่จ่ายค่าผ่าตัดให้ผมหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าทำไมคุณทำแบบนี้แต่ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมจะรีบหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุดคุณเซิงพอได้ยินอย่างนั้นก็ถามกลับไปว่านอกจากเรื่องเงินแล้วไม่มีอะไรอยากจะพูดกับฉันอีกหรอฮวายงก็ชะงักไปแป๊บหนึ่งนะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีคุณเซิงเขาก็รอฟังคำตอบเพราะเขาไม่อยากให้ฮวายงตอบว่าไม่มีอะไรแล้วเขารออยู่ฮวายงก็ตอบมาว่าเออวันเสาร์วันเสาร์นี้คุณเซิงพอจะว่างไหมครับผมอยากเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อคุณเซิงพอได้ยินก็ยิ้มเลยแล้วก็ตอบไปว่าวันเสาร์หรอมีนัดแล้วฮวายงก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบว่าขอโทษครับงั้นก็ฮวายงยังพูดไม่จบคุณเซิงก็พูดแทรกไปทันทีว่านัดเพื่อนจัดปาร์ตี้ไว้นะถ้าอย่างนั้นนายก็มากับฉันแล้วกันฮวายงก็เงียบไปเลยถ้าจะตอบตกลงไปเลยมันก็กระไรอยู่มันจะดูอยากเจอเกินไปคุณเซิงเลยถามกดดันไปว่าถ้าเลขาฮวาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะฮวายงรีบตอบมาเลยว่าไม่ครับไม่ครับสะดวกครับรบกวนคุณส่งที่อยู่มาให้เลยและพอฮวายงตอบตกลงปุ๊บคุณเซิงคิดแล้วว่าเจ้าดอกกล้วยไม้ตอบตกลงแล้วจริงๆ <laughs> เขาหวังไว้ว่าฮวายงจะมากับเขาและเราจะตัดไปงานปาร์ตี้ที่คุณเซิงนัดกับฮวายงไว้เลยในซีรีส์เขาจะเป็นงานเลี้ยงรุ่นใช่ไหมคะแต่ในนิยายไม่ใช่ในนิยายมันเป็นงานปาร์ตี้ระดับชนชั้นสูงจะมีคนมาร่วมแขกประมาณสามสิบคนแล้วก็จัดแบบ private มากที่โรงแรมสุดหรูเป็นโรงแรมใจกลางเมืองที่ดังที่สุดในเมืองเจียงหูและในลานจอดรถก็มีแต่รถหรูทั้งนั้นแต่ฮวายงของเรานั่งแท็กซี่ไป รถแท็กซี่กำลังจะขับไปส่งข้างในงานแต่รปภข้างหน้าก็กั้นไว้ก่อนโรงแรมที่นี่มีกฎว่าห้ามรถโดยสารเข้าไปนอกจากรถที่ลงทะเบียนไว้รถไหนก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปทั้งนั้นฮวาหยงก็เลยต้องลงข้างหน้าแล้วก็เดินเข้ามาตอนแรกรปภรีบเข้าไปขอบัตรเชิญเลยฮวาหยงก็ยืนหาบัตรเชิญอยู่แต่สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นคุณเซิงพอดีคุณเซิงก็กำลังลงจากรถพอดีและก็เห็นฮวาหยงเหมือนกันวันนี้ฮวาหยงแต่งตัวไม่เข้าธีมนิดหนึ่งนะเขาไม่คิดว่างานมันจะดูหรูหราอลังการขนาดนี้เขาคิดว่าแค่กินข้าวกับเพื่อนๆเฉยๆเพราะคุณเซิงบอกว่าปาร์ตี้กับเพื่อนๆเขาก็ไม่คิดว่าปาร์ตี้มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็เลยแต่งตัวมาธรรมดาแต่งตัวเหมือนไปเที่ยวทั่วไปแต่ในนิยายเขาบรรยายไว้เยอะมากต่อให้วาหยงเขาจะแต่งตัวแบบไหนเขาก็สวยที่สุดอยู่ดีฮวาหยงก็ควักบัตรเชิญมาให้รปภดูฮวาหยงก็ยืนมองทำเป็นไม่เห็นคุณเซิงจนคุณเซิงเนี่ยสบตาและก็เรียกให้วาหยงมาหาเขาตอนที่คุณเซิงเห็นฮวาหยงเนี่ยเขาก็หลงไหลนะต่อให้เจ้าดอกกล้วยไม้เนี่ยไม่ได้แต่งตัวจัดเต็มแต่ถือว่าน่ารักและโดดเด่นมากเพราะการแต่งตัวแบบนี้ยิ่งทำให้ฮวาหยงดูเด็กลงเหมือนเขาควงเด็กเหมือนมีเด็กมหาลัยอ่อๆอะไรอย่างงี้แต่ยิ่งทำให้ฮวาหยงดูน่ารักไปอีกดูตัวขาดูหน้าทนุถนอมเพราะวันนี้ฮวาหยงเขาใส่เสื้อคอเต่าแบบว่าเออปิดคอทำให้หน้ายิ่งดูเล็กลงทำให้ตัวยิ่งดูเล็กยิ่งดูหน้าทนุถนอมลงคุณเซิงก็มองด้วยความหลงไหลฮวาหยงพอเห็นว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิเขาก็เลยบอกกับคุณเซิงไปว่าขอโทษครับคุณบอกว่างานเลี้ยงผมก็แค่นึกว่างานเลี้ยงสังสรรค์ธรรมดาไม่คิดว่าจะเป็นงานทางการขนาดนี้ถ้าไม่เหมาะผมกลับก่อนก็ได้ครับคุณเซิงพอได้ยินฮวาหยงพูดอย่างนั้นก็มองตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็ตอบไปว่าจะกลับทำไมแต่งแบบนี้แหละดีแล้วคุณเซิงพอเห็นสายตาของฮวาหยงตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าฮวาหยงส่งสายตาเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแต่เขาคิดว่าฮวาหยงน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นมันน่าจะเป็นสายตาเอ็นดูคุณเซิงนะคะแต่คุณเซิงเขาไม่รู้ว่าสายตาแบบนี้มันหมายความว่ายังไงเขาก็พาฮวาหยงเดินเข้าไปในงานและตลอดทั้งงานเนี่ยทุกคนก็ดูจะเข้าหาคุณเซิงเพราะว่าคุณเซิงเนี่ยเป็นถึงอัลฟาระดับ เอส รวมถึงยังเป็นประธานบริษัทเจียงหูซึ่งเป็นบริษัทระดับประเทศทุกคนก็เลยเข้ามาพูดคุยเข้าหาและตอนเดินเข้าไปในงานก็ไม่มีคนมาตรวจบัตรเหมือนที่ตรวจฮวาหยงเลยเพราะว่าแค่หน้าคุณเซิงและกลิ่นฟีโรโมนคุณเซิงอ่ะก็ทำให้รู้บารมีแล้วคุณเซิงก็เหลือบไปมองฮวาหยงที่ดูตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เห็นคุณเซิงก็เลยหันไปถามฮวาหยงว่าเซินว่าหลาไม่เคยพาคุณมางานแบบนี้หรอฮวาหยงก็ตอบไปว่าไม่เคยครับผมเพิ่งมาทำงานไม่นานส่วนมากคุณเซินก็จะพาคุณเกาถูไปเลขาคนสนิทนะครับคุณเซิงก็ตอบว่าอืมแล้วก็ยิ้มในใจนะคะงั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกสินะและเขาก็ยิ้มให้กับตัวเองวาหยงก็พยักหน้ายิ่งพอเขาเดินเข้าไปในงานยิ่งเห็นผู้คนยิ่งเห็นการแต่งตัวเขายิ่งรู้สึกว่าการแต่งตัวของตัวเองมันไม่เหมาะกับงานเท่าไหร่เขาก็เริ่มไม่มีความมั่นใจแหละตอนแรกที่เดินควงแขนกันมาวาหยงก็ชะงักไปจนคุณเซิงหันไปถามว่าเป็นอะไร ฮวาหยงเลยตอบไปว่าคุณเซิ่งครับผมแต่งตัวแบบนี้มันจะไม่เหมาะคุณเซิ่งเลยถามว่ามันไม่เหมาะยังไงฮวาหยงก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบไปว่ากลัวว่าจะทำให้คุณขายหน้าคุณเซิ่งเขาเอ็นดูมากไม่ขายหน้ามันน่ารักมากมันดูน่ารักน่าเอ็นดูแต่เขาก็อยากแกล้งฮวาหยงไงยิ่งเห็นท่าทีแตกตื่นของเจ้าดอกกล้วยไม้นี้เขายิ่งรู้สึกอยากแกล้งก็เลยแกล้งไปว่าอืมก็นิดหน่อยทำเสียงเข้มๆฮวาหยงก็ชะงักไปเลยแล้วก็ตอบไปว่างานผมกลับก่อนดีกว่าครับวันหลังค่อยนัดคุณทานข้าวใหม่พอพูดจบเขาก็ปล่อยมือจากคุณเซิงและคุณเซิงก็รีบคว้าข้อมือไว้แล้วก็หันไปบอกว่าจะไปไหนไหนๆก็มาถึงแล้วไม่ต้องกังวลหรอกฉันมีหน้ามีตาในวงการพอสมควรแค่นายแต่งตัวมาแบบนี้ฉันก็ขายหน้าจะแย่อยู่แล้วถ้านายกลับไปอีกฉันจะยิ่งดูแย่ไปกว่าเดิมไหนๆก็มาแล้วจะเลือกทางที่เสียหน้าน้อยกว่าแล้วกันแต่คราวหน้าถ้านายมางานแบบนี้กับฉันนายต้องแต่งตัวให้ดูดีกว่านี้นะฮวาหยงพอได้ยินอย่างนั้นเขาก็คิดไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบคุณเซิงไปว่าคราวหน้าคงไม่ได้แล้วล่ะครับคุณเซิงก็งงทำไมไม่ได้ตอนนั้นเขาตกใจมากทำไมฮวาหยงตอบว่าไม่ได้แต่ฮวาหยงก็รีบอธิบายว่าอืมผมไม่มีเสื้อผ้าเหมาะๆสำหรับงานแบบนี้เลยพอคุณเซิงได้ยินอย่างนั้นหัวใจเขาก็กลับมามีแรงอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเขารู้สึกเจ็บแป๊บๆในอกไม่คิดว่าฮวาหยงจะตอบว่าไม่มากับเขาเขาก็เลยตอบไปว่าเรื่องเสื้อผ้ามันเรื่องเล็กน้อยไว้วันหลังจะจะให้เฉินพิงหมิงไปพานายเลือกเสื้อผ้าดีๆนะฮวาหยงกำลังจะตอบไปแต่ก็มีคนเข้าหาคุณเซิงอีกนะคะเขาก็เลยไม่ได้ตอบคุณเซิงไปและเขาก็พากันเข้าไปในงานฮวาหยงเหมือนมาเป็นเครื่องประดับให้คุณเซิงเฉยๆไม่ค่อยได้คุยอะไรกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาคุยกับคุณเซิงมาทำความรู้จักมาทักทายมาพูดคุยบ้างเป็นเพื่อนกันบ้างเป็นคู่ค้ากันบ้างอะไรอย่างนี้ก็สลับวนเวียนกันไปและคนที่จัดงานนี้ก็คือลีปอเชียวเองและพอเขาเห็นเศร้าอยู่เขาก็เดินเข้ามาทักทายเศร้าอยู่ฉันดีใจนะที่นายมาโหรู้สึกว่าวันนี้ต้องคึกคืนกว่าทุกวันแน่เลยปกติคุณเซิงเขาไม่ค่อยมางานอะไรแบบนี้เขาก็กำลังมองกำลังคุยกับเซิงเศร้าอยู่อยู่และสักพักหนึ่งสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นคนข้างๆใครกันทำไมสวยขนาดนี้ถึงแม้การแต่งตัวจะดูไม่เข้ากับงานเขาก็ถามเศร้าอยู่ไปว่านายไปเก็บเพชรเม็ดงามแบบนี้มาจากไหนเขาตกตะลึงในความสวยของฮวาหยงมากเขาชอบมากคนเนี้ยตรงท้ายเขามากคุณเซอร์พอเห็นยังไงก็คือยิ้มเลยเออสวยไหมล่ะอะไรแบบนี้เขาก็ยิ้มแต่ไม่ได้ตอบอะไรไปเพื่อนพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เข้าไปสนใจฮวาหยงมากกว่าว่าเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะแล้วก็ถามว่าชื่ออะไรพยายามจะเข้าไปแทะโลมเหมือนโอเมก้าที่ผ่านมาของคุณเซิงแต่คุณเซิงไม่ยอมนะเขารีบพาฮวาหยงไปนั่งที่โต๊ะและตอนที่นั่งที่โต๊ะเนี่ยดีปอเชียวก็ยังไม่หยุดนะคะก็อยากเข้ามาทำความรู้จักว่าคนนี้เป็นใครไปหาโอเมก้าหน้าตาดีๆแบบนี้มาจากไหนคือตั้งแต่เห็นคู่ควงของคุณเซิงมาฮวาหยงสวยที่สุดและตั้งแต่เขาเจอโอเมก้ามาคนนี้ก็สวยที่สุดตั้งแต่เขาเจอมาและโดนใจเขามากเขาก็รีบเข้าไปถามนู่นถามนี่แล้วก็เสียมารยาทเข้าไปดมฟีโรโมนของฮวาหยงพอฮวาหยงเห็นอย่างนั้นนะคะเขาก็รีบเด้งตัวขึ้นมาเลยชนเข้ากับจมูกลีปอเชียวลีปอเชียวก็คือชะงักไปเลยโอ้เจ็บมากนะคะแต่พอเห็นหน้าของวาหยงแล้วก็ด่าไม่ลงรู้สึกโอ้ไม่เป็นไรครับหัวเราะออกมาได้ด้วยคุณเซิงก็เลยรีบปามเพื่อนไล่เพื่อนไปนั่งที่เลิกลุ่มล่ามได้แล้ว ซึ่งหลี่ปอเฉียวยิ่งแปลกใจ ปกติเศร้าหยงไม่เคยห้ามเขา และก็ไม่เคยใยดีคู่ควงที่พามาด้วย แต่อันนี้แค่เขาเข้าไปดมกลิ่นฟีโรโมน ก็กันท่าเขาออกแล้วก็ยังส่งสายตาดุๆมาให้เขาอีก ตอนนั้นฮวาหยงเขาพยายามส่งสายตาไปให้คุณเซิงช่วย ซึ่งคุณเซิงเขาก็เอ็นดูนะ เพื่อนนี่ก็โวยวายนะคะ แต่ก็ไม่ยอมละเลิกนะ ถึงแม้จะเห็นสายตาของฮวาหยงที่เป็นการปฏิเสธกันแบบตรงๆเลย ก็คือแบบส่งสายตาไม่ชอบออกไปทันทีเลย แต่หลี่ปอเฉียวก็ยังไม่ยอมละเลิกนะ เพราะเขาชอบไงสวยไงเอออยากจะทำความรู้จัก แล้วเขาก็กินเลี้ยงกันไปคุยกันไปฮวาหยงก็นั่งอยู่ข้างๆคุณเซิงตลอดเวลา และงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา หลังจากงานเลี้ยงจบ เขาก็พากันออกมาจากงาน ระหว่างทางเนี่ยหลี่ปอเฉียวเมามากวันนี้ แต่เมาเขาก็ไม่เคยเห็นเพื่อนเขาเป็นแบบนี้ เพื่อนเขาเนี่ยทำตัวเซไปเซมา พยายามจะเซมาชนฮวาหยง ฮวาหยงก็หลบตลอด แต่มีครั้งหนึ่งฮวาหยงหลบไม่ทัน เขาไปโอบไหล่ฮวาหยง ฮวาหยงชะงัก แล้วก็รีบสะบัดแขนหนี พอคุณเซิงเห็นอย่างนั้นก็รีบคว้าฮวาหยงมากอดไว้ กอดไว้แนบอกเลยนะคะ หลี่ปอเฉียวเนี่ยก็หงุดหงิดเพื่อน จะห่วงอะไรขนาดนั้น คุณเซิงพอเห็นเพื่อนอย่างนั้นก็รีบดันเพื่อนออกไป เออ เขาก็รีบกันท่านะคะ แล้วก็พาฮวาหยงขึ้นรถ ระหว่างที่อยู่บนรถคุณเซิงก็มองฮวาหยงตลอด เขาก็เห็นใบหน้าขาวๆ ใบหน้าแดงๆกำลังเหม่อลอยอยู่ เขาก็มองไปอย่างนั้นด้วยความหลงใหล สักพักหนึ่งเหมือนฮวาหยงจะนึกอะไรขึ้นออก ควักหยิบโทรศัพท์ออกมา แล้วก็ยื่นให้คุณเซิงดูว่านี่คือแผนการคืนเงินของผม คุณเซิงเนี่ยเขาไม่ได้สนใจมือถือหรือแผนการคืนเงินของฮวาหยงหรอก เขากำลังสนใจมือฮวาหยงอยู่ มือทำไมขาวจัง ทำไมบอบบางจัง คุณเซิงเขาเริ่มคลั่งรักฮวาหยงแล้วนะคะ แต่ฮวาหยงก็อธิบายว่าเนี่ยเขาจะคืนแบบนี้นะ แบบนี้แบบนี้ ดอกเบี้ยมันอาจจะไม่เหมาะสม แต่เขาคิดว่าเขาจะคืนเท่านี้ก่อน แล้วหลังจากที่คืนครบ เขาก็จะเพิ่มดอกเบี้ยให้มากกว่าสี่เท่าของธนาคาร คุณเซิงก็อืมอืมอืมแล้วเขาก็ทำเป็นมองโทรศัพท์ไป แล้วก็ทำท่าเหมือนคิดฮวาหยงพอเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบพูดไปว่า ผมรู้มันอาจจะนานไปหน่อย ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงมาก แต่ผมรับประกันว่าผมจะคืนแน่นอนครับ คุณเซิงเลยตอบไปว่า จริงๆแล้วมันมีอีกวิธีที่เร็วกว่านะ ฮวาหยงก็พูดตามวิธีที่เร็วกว่า คือวิธีอะไรอ่ะ เขาทำงานบริษัทมีเงินเดือนจำกัด ถ้าอยากให้คืนเร็วกว่านี้ เขาก็ต้องทำงานเพิ่ม ไม่โดนปรับตำแหน่งก็ต้องทำงานเพิ่ม ฮวาหยงเลยบอกไปว่าถ้าเขาไม่ได้เลื่อนขั้นหรือทำงานเพิ่ม มีแค่วิธีนี้แหละที่จะคืนเงินเร็วที่สุด คุณเซิงเลยตอบไปว่า มาเป็นคู่ควงของฉันสิ ถ้านายยอม เงินก้อนนี้ก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว คุณเซิงก็รอคำตอบมา เพราะการที่เขาจะยื่นข้อเสนออะไรแบบนี้ไปให้ ทุกคนต่างก็รับมาทันที ไม่เคยมีใครปฏิเสธเขาเลย แต่ฮวาหยงก็ปฏิเสธ เขาก็คิดไว้แล้วแหละว่ายังไงฮวาหยงก็ปฏิเสธเขา แต่เขาก็เหมือนแบบโยนหินถามทางไป ถ้าได้ก็ดี แต่เป็นการปฏิเสธที่นุ่มนวล ไม่ได้เหมือนการปฏิเสธเพื่อนเขาเหมือนตอนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ ฮวาหยงก็ปฏิเสธไปว่า ขอโทษนะครับคุณเซิง ผมอาจจะคืนเงินช้าไปหน่อย แต่ผมจะพยายามจ่ายให้เร็วที่สุดครับ คุณเซิงก็เงียบไป ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ ฮวาหยงหลังจากที่คุยกับคุณเซิงเสร็จ เขาก็เอนหัวพิงไปกับกระจก แล้วก็หลับตาลง คุณเซิงก็มองภาพนั้นเขาอยากจะครอบครองฮวาหยงจังเลยพอเห็นคอขาวๆที่โผล่พ้นคอเสื้อมาก็อยากเข้าไปประทับตาแบบอืมข้างรักมากในหัวเนี่ยคิดแต่เรื่องฮวาหยงเขาอยากจะเข้าไปกอดอยากจะดึงมากอดคือแบบตอนเนี้ยคุณเซิงเขาก็ดื่มมาด้วยบวกกับฟีโรโมนความเป็นนักล่าในตัวของเขาตัวเขาเองมีฟีโรโมนระดับคลาส เอส ไงพอเห็นอะไรสวยๆงามๆบวกกับกินเหล้าเข้าไปเนี่ยมันก็เลยแบบอืมคิดภาพฮวาหยงอยู่นะคะและรถก็ไปที่ที่พักของฮวาหยงเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆสภาพดูซอมซ่อมากคุณเซิงพอเห็นสภาพตรงนี้แล้วเขารู้สึกว่าฮวาหยงไม่เหมาะกับที่แบบนี้เลยอะทำไมถึงอยู่ที่แบบนี้เงินเดือนน้อยไปหรอหรือยังไงแต่พอเขาปฏิบัติต่อก็ต้องอยู่ที่แบบนี้แหละเพราะว่าฮวาหยงมีน้องที่ป่วยอีกฮวาหยงตรงสเปคเขาทุกอย่างตรงสเปคเขามากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขายิ่งอยากดูแลฮวาหยงอยากปกป้องฮวาหยงแล้วพอถึงฮวาหยงก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็หันไปพูดกับคุณเซิงว่าคุณเซิงถึงแล้วครับคุณเซิงเลยถามไปว่าจะให้ฉันเดินไปส่งไหมฮวาหยงก็ส่ายหน้าแล้วก็ตอบไปว่าตอกด้านในไม่เรียบมีหลุมมีบ่อเยอะเดี๋ยวรองเท้าคุณจะเปื้อนเอาน่ะพูดจบก็เอื้อมมือไปเปิดรถนะคะแล้วก็เดินลงไปคุณเซิงเขาก็อยู่ในรถนะพอตอนเนี้ยมันมีฝนปล่อยๆอยู่พอวาหยงลงไปปิดประตูปุ๊บคุณเซิงก็เลื่อนกระจกลงมามองฮวาหยงนะฮวาหยงก็ลังเลว่าจะไปเลยไหมหรือเธอต้องหันไปทำอะไรต่อพอเขาเดินได้ไปสักพักหนึ่งเขาก็หยุดแล้วก็หันมาพูดกับคุณเซิงว่าไว้ถ้าคุณเซิงว่างเราไปทานข้าวกันนะครับคุณเซิงก็ยิ้มให้นะคะแต่เป็นการยิ้มแบบยิ้มนิดนึงแต่ในใจก็คือเบิกบานเลยแล้วเขาก็ลากันบอกลาตรีสวัสดิ์กันไปนะคะคุณเซิงไม่ได้บอกนะฮวาหยงบอกคุณเซิงเนี่ยเขาประหยัดคำพูดมากคุณเซิงบอกฮวาหยงจนลับสายตาเลยเขาก็คิดในใจว่าทำไมฮวาหยงต้องอยู่ที่แบบนี้ฮวาหยงจะลำบากไหมจะลำบากแค่ไหนที่แบบนี้มันไม่เหมาะนะเก่าก็เก่าโทรมก็โทรมแถมดูเปลี่ยวดูอันตรายด้วยในใจเขาคิดหาวิธีให้ฮวาหยงมาเป็นคู่ควงคู่นอนเขาให้ได้และระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเพื่อนเขาก็ส่งข้อความมาในแชทกลุ่มใหญ่เต็มเลยในนั้นก็พูดถึงเขากับฮวาหยงพิมพ์มาในแชทว่าคู่กลัวของนายวันนี้ไปหลอกมาจากมหาลัยไหนอะหน้าตาดีมากจริงๆเลยนะน่าอิจฉาชะมัดเลยและหลี่ปอเฉียวก็รีบมาสมทบว่าถ้านายเบื่อเมื่อไหร่แล้วก็อย่าลืมแบ่งให้เพื่อนบ้างนะปกติแล้วหลี่ปอเฉียวไม่เคยเอ่ยปากขออย่างนี้มาก่อนเลยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมหลี่ปอเฉียวถึงพูดแบบนี้มันก็ไม่แปลกเพราะว่าวาหยงสวยขนาดนั้นเขาคิดว่าเจ้าดอกกล้วยไม้เนี่ยมันสวยเกินไปแถมยังตรงสเปคกับทุกอย่างเลยเขาเองยังไม่ทันได้ครอบครองก็มีคนอื่นอยากจะแบ่งแบบนี้ใครจะไปทนได้เขาไม่ยอมและคืนนั้นในหัวเขาก็คิดถึงแต่เรื่องฮวาหยงมีแต่ใบหน้าฮวาหยงลอยขึ้นมาคิดแต่เรื่องฮวาหยงว่าจะทำยังไงดีเอาไงดียิ่งเพื่อนมาพูดแบบนี้เขายิ่งรู้สึกว่าเสียไปไม่ได้แหละช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วถ้าเพื่อนเขารู้ว่าฮวาหยงไม่ใช่คู่ควงเขาล่ะเพื่อนจะมายุ่งกับฮวาหยงไหมเออเขาก็คิดไปต่างๆนานานะคะ